อาร์ต อาร์ตโคตรเจ็บอาร์ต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 โคตรเจ็บเลยอาร์ต อาร์ตโคตรเจ็บอาร์ต อาร์ตไอ้บอลชุบกูเลยอาร์ตอาร์ตบักอาร์ตไอ้บอลชุบไอ้เลยข้างหลังสวยน้องชาย นางนิ่งนางติ้งนางเออน่ะนี่น่ะนี่นางเออ นางนางเออเป็นนี่น่ะนี่นางเออน่ะนี่น่ะนี่น่ะเออ อืมอืมอืมนี่นี่นางเอออ่ะ อังเออ อาเลบะอาเลโอลี โอแม่ โอ้ยโอยโอยแม่ โอ้ยโอยแม่นายเด็ด วายบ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 าย เหมือนบง ดับเบิลดีดับเบิลแดดับเบิลดับเบิลดีดับเบิลแด ดีดีดีดับเบิลดีดับเบิลแดดับเบิลเด็ดแล้วไปดับเบิลแด อีอาอา มูตาฮาละโตบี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 โต ไปไหนเนี่ยโหนบอโหนบอ โหนบอ มึงไป อ่าฮ่าฮ่าฮ่า มูตาฮาระโตบิเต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 ตา มาเตปา มูตาฮาระโตบิเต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 ตา เธอรู้ไหมว่า ฉันคิดถึงเธอ ฮ่าฮ่าฮ่าหูบ่นะ เอาคำ ให้แรง คำแพงเจ้าหูบ่ รัศมีความสวย ต้องเย็นลงอวยอวย เอามาแลกกันไปเล่นปืนสลิงดีกว่าครับเอาไปเล่นปืนไฟแล้วครับ พี่เจอคนน้อง หนังอาร์ต หนังอาร์ต หนังอาร์ตเห็นโมโคพี่บ่น้องอาร์ต เนี่ยเจ็บเจ็บ อาร์ตมันเจ็บแล้วอาร์ต ว่าพี่จะเป็นหมูเตอร์ฮาละ ปะทู ฮ่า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  แลกตาซุย ขนมปัง
แลคตาซุย ขนมปัง
อัดอัดปืนสลิงมาชุบในอัดอัดอัดโอ้ โห อาดมันยังบ่ตายกว่าอาด เอ้ยเอ้ยเอ้ย อาดดีสลิงไปสู้กับมันดิอาด เอ้ยเอาเสีย เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยใจเย็นเอ้ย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  มันฮอดตู้สุกพอดีเด้อ อย่าหลักกาละ แม่คุณแม่ จะเป็นไงเยอะ เออ อัด สวย ชุบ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  โอ้